อ่ะเอาใจสาวๆกันบ้างดีกว่านะคะโดยเฉพาะสาวๆที่อยากจะสวยๆงามๆนะคะเดี๋ยวจะเชิญมาค่ะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกเป็นขวัญใจของคุณชายคนสุดท้อง
ถูกต้องค่ะ
แห่งวังจุฑาเทพตอนนี้เธอมารออยู่แล้วค่ะ
ขอต้อนรับน้องมิ้นต์ ชาลิดาวิจิตรวงทองค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้ย
ขาวอมชมพูเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไงเนี่ย
เชิญน้องนั่งค่ะ สะใภ้คนที่ห้าแห่งวังจุฑาเทพ
เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยน้องมิ้นเนี่ยแสดงแบบเปลี่ยน character ตัวเองไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเป็นพลิก character มากเป็นอ่อนหวาน เรียบร้อยเป็นกุลสตรีค่ะ
ที่สำคัญเห็นว่าต้องถูกส่งไปเรียนรำด้วยแล้วไม่ธรรมดาเพราะว่าพี่นกฉัตรชัยขับรถไปส่งเลยให้ไปเรียนรำ
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องไปเรียนถึงศาลายาเลย
ที่
ที่วิไลนาฏศิลป์ใช่ค่ะ ก็ต้องไปเรียนรำฉุยฉายพามเรียนหลายเพลงอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยต้องเป็นตัวเอกของคณะต้องรำคนเดียวตลอด
อ๋อ ต้องรำสวยรำเก่ง เอากับพระเอกเขาดีบ้างดีกว่าเจมส์มาเรื่องเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ เจมเป็นคนที่มีความตั้งใจในทุกๆอย่าง พี่นกป้อนอะไรไปอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เร็วทันทีเลย
หัวไวอย่างนี้เลย ตัวจริงเนี่ยที่ว่าไปญี่ปุ่นกันมาเนี่ยเออยังไงยังไงอันนั้นไปเที่ยวกันหรือหรือยังไง
เปล่าค่ะจริงๆ คือมินไปทำงานไปถ่ายโฆษณาการนิเย่ซากุระไว้ก็เป็นช่วงที่ซากุระบานในเป็นเพียงเจ็ดวันเองค่ะที่บานแล้วก็เลยไปถ่ายกันถึงที่นู่นเลยค่ะแล้วคือตอนแรกก็ไม่ได้คุยกับพี่มากกี้คือเขาจะไปกันอยู่แล้วแล้วเป็นจังหวะที่มีซากุระอะไรเงี้ยคน
ทุกคนก็อยากไป
ใช่ก็จริงๆอะไปทำงานแล้วมีเวลาเหลือก็แบบไปเที่ยวบ้างอะไรเงี้ย
ก็คือไปเจอกันพอดี
ไปเจอกันค่ะหลังทำงานเสร็จ
แล้ว
ค่ะ
เล่าเรื่องบรรยากาศซากุระหน่อยเวลาที่มันแบบบานกันแบบอลังการมันอะไรยังไง
จริงๆเป็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เห็นซากุระก็ก็ชอบอยู่แล้วเพราะมันสีอมชมพูดูแล้วแบบสบายตาก็พอไปเห็นยังไม่ทันได้แต่งหน้าทำผมก็วิ่งเล่นอยู่ในนั้น
นี่มาเลยลูกเขาจะทำงานกันแล้วแล้ว
ใช่แล้วอากาศหนาวมากหกองศาค่ะ
โอ้ตาย
แล้วหนูต้องอยู่ในชุดแบบเสื้อกล้ามกับกระโปรงสั้นนะคะแล้วก็วิ่งกันจนตัวสั่นไปหมดเลยเพราะหนาวมาก
แล้วอย่างนี้เวลาถ่ายทำไงเวลาถ่ายเออเราเห็นในโฆษณานะแบบว่า
ใช่
ตายดูไม่ค่อยหนาวเลยเออเบิกบาน
ก็จริงๆก็แบบพอเห็นซากุระมันก็มีความสุขตอนถ่ายรูปอะไรเงี้ยข้างนอกเราก็ เราก็โอ๊ยยิ้มแย้มสะพรั่งไปกับซากุระแต่พอแบบ
พอต้องทำงาน
เออพอต้อง ถึงเวลาแล้วตัวสั่นแบบต้องมี hot pack มาติด แล้วก็มีเตาผิงมาตั้งข้างๆแบบหนาวมากค่ะ
เออแต่ที่เราดูเขาอยู่ใกล้เราเห็นเลยนะว่าความแบบหน้าใสอมชมพูของเขาเนี่ยมันเป็นจริงๆทำอย่างไรที่แบบว่าเฮ้ยเราถึงหน้าใสอมชมพูมีเคล็ดลับนะ
ก็ต้องดูแลตัวเองค่อนข้างมากค่ะดูแลจากภายในทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยหรือเราก็อาจจะใช้ตัวช่วยเป็นครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ช่วยได้
ยังทันไหมเนี่ยอย่างฉันยังทันไหม
ทันนะวันนี้เอามาให้พี่มาด้วย
เอามาให้พวกเราด้วยเหรอ
ของคุณแม่ต้องไม่เน้นเรื่องอมชมพูแล้ว
แล้วอมอะไร
โอ๊ยอมเปรี้ยวอมหวาน เอาแต่ว่าจะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมในห้องส่งของเรานะสามแซ่บมาแล้วน้องมิ้นมาแล้วก็เลยบอกอยากจะแจกความขาวอมชมพูให้ด้วย
เออดีจังเลยแต่ว่าเวลาเราจะแจกเนี่ยเราจะแจกแบบนี้ดีไหมใครในห้องส่งมีอะไรที่ออกเป็นโทนสีชมพู
อ๋ออย่างนี้
แค่สามรางวัลนะ
ถ้าใครมีเดี๋ยวเราจะลงไปแจกสามคนด้วยกันเออนะคะอ้าวดูนะว่าใครชมพูชมพูกันบ้างไหม
เข้าเรื่อง
อ่ะ
อยากรู้ว่าตกลงถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยไปไปเที่ยวกับกับกับภูผาหรือเปล่า
นี่ไง
ค่ะก็ก็ไปกันหลายคนก็ที่บอกค่ะพี่จ๋าก็ไปพี่
เหรอจ๋าไม่เห็นเล่าเรื่องนี้เลยนะว่าเจอมิ้นท์น่ะ
ไปค่ะก็ไปเที่ยวกันในเมืองช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปค่ะ
อ่าเฮ้ยแต่ว่าเขามีอินสตาแกรมอินสตาแกรมเขามีรูปคู่ด้วยอะไรด้วย
ก็มีบ้างไปกันแล้วก็ถ่ายคู่กับคนนั้นทีคนนี้ทีหลายคน
เอางี้ง่ายๆอ่ะ
ใช่แล้วใช่ไหมอันเนี้ย
ยังค่ะก็คือยังยังคบเป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่าเพราะเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่องของความรักมันละเอียดอ่ะ
สรุปว่าสรุปว่าเป็นอะไรกัน
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ
เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนอ่ะวันนี้คุยกันได้ไม่เท่าไหร่นะคะเวลาก็หมดลงซะแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องมินมากๆเลยนะคะ
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ จี บี เอฟ ค่ะชัยโกเลเบิลค่ะเครื่องประดับโซแอนกราวิทณัฐฐามณีและทิปปี้ทิปปี้ค่ะ
คืนนี้สามแซ่บลาไปก่อนนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
โพลิพัทจัดให้